ก็ฟิตเครื่อง Sport Rider สอง เค ดี เนาะนะครับเครื่องยนต์ สองพันสี่ ซีซีนะครับก็ดูน้ำมันเครื่องออกเหล็กวัดตรงนี้เนาะเนี่ยออกเหล็กวัดอันนี้หลวมนะครับว่าเครื่องหลวมดูยังไงก็เบื้องต้นก็โยกดูลูกสูบ หมุนขึ้นมาแล้วโยกดูก็รู้ว่าหลวมแหวนนะครับนี่เนาะ แหวนจะห่างกันประมาณนี้ประมาณ สี่ห้า มิลเนาะอยากรู้ว่า ทำยังไงก็เนี่ยอย่างเงี้ย อ่ะลูกสูบเงี้ยดันดันเข้าไปเนาะดันเข้าไปไอ้สุดเนี่ยประมาณประมาณสักสามมิลนะครับอันอันอันรองลงมาเนี่ยเหลือสองมิลอันสุดท้ายนี่ก็ประมาณ สองสาม มิลเช่นกันนะครับนี่เนาะเป็นแหวนน้ำมันก็ห่างนะครับนะครับคลัตช์หมดก็เปลี่ยนหวีเปลี่ยนแผ่นนะครับแล้วก็เอาไปวินไปเจียปรับหน้าใหม่นี้ ตัวไหนจมเดี๋ยวให้โรงกลึงเขาตั้งวาล์วให้นะเปลี่ยนอะไหล่ประเก็นแท้ทั้งหมดนะครับลูกสูบด้วยเนาะเปลี่ยนลูกสูบ เปลี่ยนแหวนนะครับโอลิงทั้งหมดเนาะทั้งหมดรอบตัวทั้งหัวจงหัวฉีดด้วยนะครับแล้วก็ปอกปอกไม่ได้ไม่ได้คว้านและเจียใหม่นะครับนะครับเปลี่ยนเฉพาะลูกกับแหวนไปนะครับเพราะว่ารุ่นนี้ไม่มีปอกนะครับเป็นเสื้อเป็นปอกเนาะ ก็เรียบร้อยครับประมาณนี้หลวมพี่น้อง